เกิดอะไรขึ้น
กันกันนั่งอยู่
หนูก็มาไม่ทันเหมือนกัน
จะไปแวะอยู่
ฟังเอา
ช็อตเด็ด
ช็อตเด็ดช็อตดัง
เอ้า
เขาจะหนีแล้วพี่
บ่ได้บ่ได้เจ้าความลับ เจ้าห้ามไป
เอากันไปน้ำไผ่สะ
ลุงต้องรีบรีบไปด่วน
เจ้าบอกว่าไปบอกว่าไปต่อทะเบียน
เจ้าไปพวกใครจะกินท้องไหนบัดนี้
ไปมืออื่น
อื่นบอก
เจ้าห้ามไปเด็ดขาด
อ้าว
เจ้าไปเขาอูด
ก่อกวนกันช่าง
ยุ่งเงินเจ้าได้
ไม่ได้อะไรนั่นน่ะ
ฮะ
ไม่ได้อะไรไม่ได้อะไรไม่ได้อะไร
โทรศัพท์มันร้อน
โทรศัพท์ร้อน
ไม่ได้คลิป
ไม่ได้กับเขาเลย
ไม่ได้คลิปกับเขา
มันเป็นยังไงมันเป็นยังไง
งานด่วนแซงคิวแล้วนะ
เจ้าห้ามไปเป็นเด็ดขาด
เจ้า เจ้าห้ามเลย
เอา
เพิ่นอุตส่าห์กันว่า
อย่ามาเอา อย่ามาเอา
จอเลยที่ไป
อย่ามาเอา อย่าเพิ่งมาเอาถ้าล้ำนี่ก็พอแล้ว
อ่าลุง
สะพายกระเป๋าจอน่ะกระเป๋ากระเป๋าว่าง
ปล่อยให้เขาเถียงกันนี่แหละไป
บ่เอาได้สายมันสั่น
ขลังที่สุด
กันกันจากเมื่อบ้านกกอกกันกันลุงไปหอดบ้านกกอกกันจากเมื่อนะ
เมื่อเราไม่ต้องมา
เออ
สภาเลยสั่นไปเก็บสภาไปเก็บสภาไปเลย
ว้ายบ่ได้กินกับเสาพอดีนะ
ตาอ่อนนวลรัดคิวแล้วนะงานเข้า
กันมาถือว่ากันก็มาถือว่าได้กินข้าวใด
แม่โทรมาตามเหรอ
เฮ้ย
โอ้ยโทรมาตามเหรอ
ไปตอนนี้เลย
ตามเมีย
เอาเด้อวางวางแล้วได้ทีมเลยป่ะเนี่ย
สายด่วนสายด่วนสายด่วนโทรมาแล้วโทรมาแล้ว
แม่นแหนวเว้ย
แม่นะเด้อ
โอ้ตั้งเสียงพิเศษเลยบ่
ว้าย
เดี๋ยวไปรับโทรศัพท์ก่อน
เราตรงนี้ไม่ได้
ไปแล้วก็สามเมีย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาไม่ทันชิดมีอะไรชิดย่ามีอะไรมาไม่
เกิดอะไรขึ้นมาไม่ทัน
อย่าไปบิว
เออ
ถ้าให้ลุงไปรับ
เฮ้ย
ให้ไปรับ
ไม่หรอกค่าเหล็กเมื่อไหร่จะจ่าย
ที่ ที่สกลนั่นแหละ แต่ว่าค่อยอยากชวนแกไปกกอก
บ่ต้องไปถ้าไปแล้วบ่ต้องกลับมาเลย
เออไปแล้ว
เอากันจากเมื่อเฮินกันจักหน่อยนะ
คุณเกียร์อยู่น้ำข่อยแล้วข่อยไปส่งให้ก็ได้นี่
เออ
ไปเก็บของ
บอกกอกอ่ะ
ไปเก็บของ
มีเฮากันเมื่อบ้านเลยบ่สูน่ะ
เมื่อเลี้ยวมือมึง
สรุปตอนนี้
เดือนนี้ไม่ยักรอบแล้ว
เมื่อตอนไหน
เดือนนี้ไม่ยักรอบแล้ว
สรุปตอนนี้ป้าป้าแตนกลับมาย่าชีจะไป
เจ้าเมื่อยักรอบแล้วเจ้าเมื่อยักรอบไปเดือน
พากันไปหลายรอบไปผัวเฮินกัน
ถ้าท่านกลับไปก็อย่ามาเลยลาเลยจะไปลงเลยนะ
โอ้ก่อกวนการสร้าง
แล้วพวกเราจะได้กินข้าวบ่
เออแม่
ไปหนึ่งกินเป็นเมื่อวานเราก็หนึ่งกิน
บ่อันเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานแล้วก็แล้วก็บ่ได้เฮ็ดกินนะ
ใจกัน
จะบ่ได้ไปซื้อเขาซื้อของซื้อของข้อยก็ได้บอกว่าเจ้าบ่ต้องไป
เจ้าได้กินย้อนข่อยได้เมื่อวานนี้ได้หนึ่งเขาอะ
แม่นบ่
เออ
พากันไปตลาดเห็นเนาะ
บ่ได้เกี่ยวกับตลาดครับ
ซื้อกับข้าวมาให้ป้า
ไล่สดตั้งแต่ตีสี่พุ่น
ถ้าเจ้าไปมื้อนี้เจ้าขนเสื้อผ้าไปนํ
เออ
ชื่อเป็นเพลอเดี๋ยวนี้ชื่อเป็นเพลอ
เดี๋ยวข่อยไปส่งนี่กระบะคุณเจ้ารถกระบะอยู่นี่
ไปเล่าไปแล้วไปจูจี้กับเมียเราเม
กันถาม
เป็นการ
เจ้าจะไปนั่งซบตากับเรามันบ่ได้ดิ
เออ เจ้าเจ้าเป็นอย่างนั้น
ตกลงตกลง
ไปไป
กันไม่ไป
เอา
ไปแล้วลุงบอกไปแล้วเอาแล้ว
เอาเชิญเชิญเอา
แล้วครบแปดนาที
แล้วเจ้ามืออื่นก็มีงานอีกได้มือเอาน่ะ
อืม
แล้วครบแปดนาที
อ่านอ่านจูจูเฮ็ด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 เวียกแล้วแล้ว
ยังบ่ฮอดอีกเหรอ
เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ด
ยัง
ค่าเที่ยงได้ยังค่าเที่ยงได้ยัง
ไม่พอได้แปดนาทีอยู่ แปดนาทีก็ต้องต่ออีกไปได้โหลดพร้อม ตั้งหัวคอพร้อม เปิดคลิปอีกกันโฆษณาอีกพอดีชั่วโมงหนึง
จากมา
เอาเร็ว
กว่าจะมาเร็วได้บอกว่าแปดนาทีอยู่
ๆเอามากันถือไห่กล้องหน่อย
บอบอบอ
ส่งมากลางมา
แต่อ่อนบอกว่าเกิดอะไรขึ้น งงแต่อ่อนงงเกิดอะไรขึ้น
ตอนบอกโอ้ยมีโทรศัพท์แล้วพากันถือแบบนี้บอยูทูบเนี่ย
แต่อ่อนบอกว่าทำอะไรกันแต่อ่อนไม่เข้าใจ
หมวกกระบอกออกเปล่าไปครับเมีย
เอารีบทำเด้อจะไปรับเมียแล้ว
จับไม่แน่น
แต่อ่อนไม่เข้าใจเลย
จับไม่แน่นนะดูแน่
เอาป้าที่บ้านไม่ได้มากับเราบ่ป้าที่บ้านไปทำอะไร
กล้วยทอดครับผม
ไปทำกล้วยทอด
เมื่อกี้บ่นจะกินกล้วยทอดแกก็เลยไปทำ
จังก็ได้เย็นนี่ไงนะมัน
จังว่าเลยเนี่ย
โอ้มะละกอหลังบ้านนู่นน่ะ
เรียนลูกกลคนนี้
เดี๋ยวลงไปแล้วว่ากันมาไปดอก
เอาไปน้ำไปน้
นั่นไหนกันไปนะ
เงาดู พอใจอย่างแรง
ด้วย
เราไปเห็นอย่าง
ำเออเราก็นึกถึงบรรยากาศบนรถกันหรือยัง
เจ้าเจ้ากระทุกีกันตัวเป็นยิ่งข้าวอะไรเป็นลูกเป็นยิ่งครับ
ลุงลุงอาศัยว่าให้กันไปอันให้กันไปเยี่ยม
ประกบประกบประกบประแหมเดี๋ยวที่หลังปักขึ้น
ชวนคุยนะเราเว้ยเนาะบรรยบรรยากาศคือยังอยู่วีภาษาดิเงียบไปเงียบมันให้เลยสั่น
ว้ายหลังข้อปั๊บประกบหลังข้อปั๊บประกบเลยตัวทะเบ้ายังขึ้นขนาด
มีทองแล้วครับ
เมียกลับแล้วนะ
เขี่ยแวะกันเขี่ยข้างทางแวะเขี่ยข้างทางก่อนตัว
เอาลวดมา
ลวดลวด
ลองเอาลวดลวดเอ่อลวดนี่ครับ
ตาอ่อนตรงนี้ลมเย็นนะลมมาเรื่อยๆเลย ลมเย็นนะหลังบ้านเนี่ย
โอ้ยมีหลังคาเนาะถ้าไม่มีหลังคามันก็ร้อนน่ะลมร้อนเลยแหละ
ลมกับบ่เย็นเท่าแล้วถ้าบ่มีหลังคา
จะจะได้เห็นหน้าป้าที่บ้านไหมคะทีนี้ลมเย็นมากเลยปูปูปูเปนอนเนี่ย
ในห้องไปว่าห้องเลย
เอามันเตาอบกันนะ
ไปแล้วยาชีไปแล้วไป
ครบแล้ว
จะเจอว่าคลิปที่หกเลยยายยาย
อ้าวไปแล้วประจบแล้วเสือ
คลิปที่หก
อืม
นะต้องดึงไว้
ไม่ต้องดึงหรอกยังไงเน็ตหนูก็ช้ากว่า
สวัสดีครับ
ขนาดคลิปขนของนี่ยังไม่ได้ลงเลย
เอาตรงนี้ก่อน
ให้เลี้ยวได้เปรียบ
ให้เร็วเลยเกิดลงเลยมึงบ่ต้องตัดต่ออย่างเลย
คุณติ๊กกี้กลับวันไหนครับ
วันพฤหัสเช้าค่ะ
อ๋อเขายังอยู่ยาวเหรอ
ใช่ค่ะหยุดยาวไปทำงานพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์หยุดมาอีก
กลัว
อืม
ไปแบ่งใจให้ใครเปล่าพี่กูเขามีคิวอยู่นะ
อยู่ไปไหนกันครับ
ฮันแน่ฮันแน่ฮันแน่
อยู่
เออเวลาเมียอยู่บอกคิวไปไหนกันนะครับ
เดี๋ยวพูดไปพูดมาเดี๋ยวผมไม่ได้มาเสาร์อาทิตย์แล้วเนี่ยผมว่าเลยดูเลยดูตรงละตั้งแต่นี้ไปค่อยมาเสาร์อาทิตย์เอา
เห็นไหมไม่ไว้ใจแล้วไม่อยู่แล้ว
ตอนนี้ก็ต่อ ส่วนที่เป็นที่ตากผ้านะฮะแล้วก็เตรียมเป็นครัวในอนาคตไปด้วยนะครับผม
ไปหาขนมอะไรมากินหน่อยปะของส้มของ
ไปไหนกันอีก
อืมทำเป็นห้องครัวด้วย
ในอนาคตเผื่อไว้
เออ
ครับ
เผื่อได้ทำนู่นทำนี่กินเนาะ
ใช่
อืม
เพราะเราก็เป็นคนชอบทำกับข้าวอยู่แล้ว
เออแบบทำแล้วก็ไปตุ้มโฮมกันที่นู่นเนาะ
ใช่ครับผม
คนละอย่างสองอย่าง
อืม
แยกเป็นหลง
แล้วก็เป็นที่ซักล้างตากผ้าด้วย
อืม
ครับ
เฮ้ยกองแตกเฮ้ยกองแตกเลยเฮ้ย
เหมือนกันเลยคิดเหมือนกันเลยตรงนั้น
หืม
เข้าเป็น
เห็นไหมซิงล้างจานหลังหลังบ้านเลยนะ
ใคร
ของข่อยอะจะออกมาล้างจานข้างนอกตรงนั้นเลยนะ
อืม
อืมเราเตรียมแผนไว้แล้วแล้วก็ท่อต่อท่อลงในใบนี้เลยไง
อืม
อืม เป็นที่จอดรถด้วยเป็นที่ตากผ้าด้วย
ยังไอ้กล้วยเด็กแตกหมดยังนายกล้วยเบิกแตกเหลือเปล่าเหลือก็ไปที่โกกิน
ผลไม้
อ่านะก็อัปเดตนะฮะ
โอ้
ให้ทราบเพียงเท่านี้ก่อนนะ ขอบคุณทุกท่านที่นะฮะรับชมมนต์โอมชาแนลนะครับผม
เป็นของน้ำเขาเหรอเหี่ยวเหี่ยวไปน้ำเบิ้งฝนหยดไป.